สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมก็พี่แบงค์เนาะจากเพจตามผมลงทุนในเพจ Facebook เนาะตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุน เพจ Facebook ก็จะมี รายละเอียดของ กราฟเนาะก็จะมีแผนที่แชร์ไว้ให้ในนี้เนาะของอาจารย์พีทก็จะมีการแชร์ ในส่วนของ Bitcoin พวกเหรียญต่างๆเนาะ ส่วนช่อง YouTube นะครับก็จะเป็นของผมเนาะตามผมลงทุนก็จะมีผมจะแชร์มุมมองของทองคำในแต่ละวันให้เนาะก็ปกติก็คือผมจะแชร์ ในช่อง YouTube เนี่ยผมก็จะแชร์อย่างบางทีอาจจะแผนรอบกลางวันอย่างเดียวบางทีก็อาจจะมีรอบค่ำอย่างเดียวเนาะหรือว่าบางทีถ้าแบบขยันขยันหน่อยก็แชร์ทั้งกลางวันทั้งรอบค่ำเนาะให้ประมาณนี้แต่ส่วนที่ใครที่ ส่วนแผนใน YouTube เนี่ยมันจะเป็นแผนที่ delay เนาะสำหรับใครที่อยากได้แผนแบบ real time เนาะก็ สนใจก็เข้ามาอยู่ในกลุ่ม LINE กลุ่ม LINE ของเราได้เนาะก็ ผมจะมี2กลุ่มเนาะก็คือกลุ่ม LINE นักเรียนเนาะรุ่น6ตอนนี้ก็คือรุ่น6ก็สิ้นสุดรุ่น6แผนการเทรดก็จะมีการแชร์มุมมองในแต่ละวันก็จะมีการประชุมแผนเนาะก็จะมี มุมมองของแผน TFEX สำหรับวันพรุ่งนี้เนาะแล้วก็แผนประชุมแผนหุ้นวันละ5ตัวโดยประมาณเนาะแล้วก็แผน เราประชุมกันก็แผนทองคำส่วน คนที่สนใจคือแผนการเทรดสำหรับกลุ่มนักเรียนเนาะก็คือหมด ปิดรับแล้วเนาะก็คือไม่รับแล้วตอนนี้ก็คือไปรอรุ่น7เลยสำหรับคนที่อยากจะเรียนเนาะ ประมาณเดือนพฤศจิกส่วนคนที่สนใจอยากจะอยู่ในกลุ่มเปิดพอร์ตเนาะผมจะแชร์แผนการเทรดให้ก็จะมี แผนของรอบค่ำก็คือจะเป็นแผนจากการประชุมแผนเนาะกับกลุ่มนักเรียนให้ ก็คือรอบค่ำแล้วก็รอบกลางวันเนาะรอบกลางวันก็จะมีแชร์ไว้ให้ก็คือ เป็นมุมมองแล้วกันเป็นมุมมองในการเทรดสำหรับวันนี้เนาะว่า สำหรับในแต่ละวันเนาะก็รอบกลางวันกับรอบกลางคืนใครที่อยากจะเปิดพอร์ตกับทางช่องตามผมลงทุนเนาะแผนทองคำอยากจะได้แผนทองคำก็คือกดคลิกลิงก์ตรงนี้นะกดคลิกลิงก์ตรงนี้เข้าไป คลิกลิงก์เข้าไปปุ๊บเราก็จะมี สนใจเปิดพอร์ตตรงนี้เนาะสนใจเปิดพอร์ตกับทาง XM เนาะโดยผมเนาะอาจารย์แบงค์ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ตรงนี้เข้ามาพอคลิกลิงก์เข้ามาปุ๊บ ก็จะมี เปิดบัญชี เปิดบัญชีจริงเนาะสำหรับคนที่ยังไม่มีการยังไม่ได้เปิดบัญชีก็สามารถที่จะเปิดบัญชีจริงตรงนี้ได้เลยเนาะก็ กรอกข้อมูลเข้าไปตรงนี้เนาะกรอกข้อมูลเข้าไปตรงนี้มีชื่อ แล้วก็นามสกุลอะไรพวกนี้เนาะภาษาก็แล้วแต่เราใส่ไปเลยเนาะบัญชีข้อมูลประเภทแพลตฟอร์มการซื้อขายก็ใครถนัด MT4 ก็ใช้ MT4 ใครถนัด MT5 ก็ใช้ MT5 เนาะ แล้วก็สามารถที่จะเทรดสกุลเงินดิจิตอลได้แล้วนะตอนนี้ก็คือพวกเหรียญต่างๆก็สามารถที่จะเทรดได้แล้วแล้วก็บัญชีเลือกที่จะ ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำให้ใช้บัญชีStandard No Swap เนาะก็ใช้ตรงนี้อันที่3ตรงนี้เนาะ ส่วนใครที่ มีพอร์ตของ XM อยู่แล้วเนาะแล้วก็อยากจะเปิดเพิ่มเนาะแนะนำว่าต้องกดผ่านลิงก์ตรงนี้เท่านั้นเนาะกดผ่านลิงก์ตรงนี้ปุ๊บมันจะมีการขึ้น ตรงนี้มาให้ก็คือ ตรงนี้เป็นเลข ID ของผมเนาะ1129948คือถ้าเปิดผ่านลิงก์ทั่วไปก็คืออาจจะไม่ได้เข้ามาทางนี้เนาะมันจะมีรายงานโชว์มาให้เดี๋ยวก็ใครที่เปิดพอร์ตมาแล้วก็สามารถที่จะแจ้งผมเพื่อขอร่วมเข้าในไลน์กลุ่มก็ได้เนาะ โอเคก็เดี๋ยวไปดู มุมมองทองคำสำหรับคืนนี้เนาะที่มีการประชุมแผนกับกลุ่มนักเรียนวันนี้ให้เนาะเดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับ อันนั้นเป้ารอบการ rebound รอบนี้ก็คือมองว่าจะอยู่ที่ประมาณ4 4 4 เป้าแรกเป้าถัดไปก็คือ 56อันนี้คือเป้าของ time frame 4 ชั่วโมง ทีนี้มาดูในภาพของ one hour one hour เนี่ยบอกแล้วนะว่าเฮ้ยมันจะต้องขึ้นมาอะไรก่อนฮะขึ้นมาถึง ตรงนี้ จุดกลับตัวก็คือ
หัว PP ซ้าย
จุดกลับตัวก็คือเมื่อคืน จุดกลับตัวคือเมื่อคืน แนวต้านสั้นๆเลยเมื่อวาน 38ถามว่า 38 มาจากไหน ก็คือมาจากแท่งแดงยาว ตรงนี้ครึ่งหนึ่งของแท่งแดงยาว เนี่ย มันอยู่ที่ประมาณ 39 เนาะมันอยู่ที่ประมาณ 39 คือมันก็แหย่มาที่ 39 จุดกว่าๆเนาะ ตรงนี้
อ่ะ
พี่วัดก็น่าจะปิด TP ตรงนี้เนาะเมื่อวานวิ่งไป 38 ไม่ปิดเนาะขึ้นมานี่ปึ้งกลับมาปุ๊บอีกรอบหนึ่งก็ <laughs> ได้ปิด ก็
อ่ะ
โชคดีไป ทีนี้ ในภาพ H1 ตอนนี้คือเล่น Overbought เรียบร้อยแล้ว ตามอะไรฮะ ตาม 1 รอบ Sto over
โซ
so ไอ้ตามรอบ RSI oversold จะเห็นการดีด
อืม
1 รอบ
หนึ่งรอบสโต
Sto overbought
อืม
จะเห็นการดีด1รอบ Sto overbought ทีนี้ในภาพระยะสั้นเนี่ย เราเริ่มเห็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดี จากอะไรฮะ จาก bearish butterfly ชุดนี้ เห็นไหมเห็นแล้วนะ
เห็น
ย่อยไปดูที่ time frame อีก time frame หนึ่ง time frame ระยะสั้นที่มันมีการฟอร์มกรอบได้ คือตอนนี้เนี่ย time frame 1ชั่วโมงมันยังไม่มีการฟอร์มกรอบ high swing low อยู่ตรงนี้ swing high อยู่ตรงนี้ แต่ว่า swing high ของ
อืม
overbought อยู่ตรงไหน swing high overbought อยู่ตรงนี้
อืม
พอ swing high overbought อยู่ตรงนี้ปุ๊บโอเค แสดงว่าไอ้ชุดนี้มันมีการมันเกิดการ bearish ลงมา แล้วก็ตรงนี้อะไรฮะ confirm การหลุดเรียบร้อยแล้ว
อืม
เห็นไหม
อืม
ต้องย่อยไปดูใน time frame ย่อย อาจจะเป็น time frame 30 นาที นี่ พอเป็น time frame 30 นาทีปุ๊บโอเคแม่งชัดเจนเลย เดี๋ยวอันนี้ออกก่อน ปึ้งCC ออกก่อน นี่ นี่เห็นไหม
อืม
แสดงว่าไอการเล่นชุดนี้ oversold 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 เห็นไหมชุดของตรงนี้คืออะไรฮะ divergent เห็นไหม
อืม
เนี่ย divergent เนาะแสดงว่าไอ้ตรงเนี้ย break out ขึ้นไปปุ๊บ เป้าโซนบนคือเท่าไหร่
160
161.8 161.8 อยู่เท่าไหร่
อืม ก็ 1745เมื่อคืนไงไม่มาสักที
45นี่ไง นี่1745โอเคนะแล้วก็เป้าไกลอยู่เท่าไหร่ฮะเป้าไกลอยู่ตรงนี้ไงแถวแถว56แล้วก็มันไปประจวบเหมาะกับ
อืม
time frame 4ชั่วโมงด้วยตรงนี้ดังนั้นอ่ะ เป้าบนอยู่ตรงนี้1ชั่วโมงเห็นอะไรของเป้าบนไอ้ใน30นาทีทรงนี้เนี่ยเดี๋ยวลองย่อยไปดูที่1ไอ้ลองขยาย time frame ไปดูที่1ชั่วโมงอาจจะเห็น มันจะเป็นยอดของอะไรฮะ ยอดของทรง bearish ตรงนี้เนาะที่มีการตกลงมาดังนั้นโอเคเราจะได้ ตรงนี้1จุด ตรงนี้1จุด ของ time frame 1ชั่วโมง มันมีแนวต้านอยู่ตรงไหนอีกแนวต้านสั้นๆก็ตรงนี้ของ30นาทีก็คือ1745กับ1749ถามว่านัย
อืม
ยะของมันเนี่ยตอนนี้เนี่ย ใน time frame 30นาทีเนี่ยมันอะไรฮะ มันขึ้นไปไม่ถึงถูกไหม มันขึ้นไปไม่ถึงเนี่ยมันขึ้นไปไม่ถึง1745ก็คือมันขึ้นไปไม่ถึง161.8คือเป้าของ
อืมถูก
divergence ชุดนี้มันยังขึ้นไปไม่ถึง 161.8 เพราะฉะนั้นการย่อตัว
อ่า
การย่อลงมายังไงเขาจะย่อลงมาที่ขั้นต่ำคือ
61.8
เนี่ยไงเมื่อกี้
38.2
นี่ไงนี่ไงเมื่อกี้เลย
50ใช่
นี่ไงเมื่อกี้เลยเนี่ยเมื่อกี้เลยเนี่ย
มาอีกแล้วเหรอ34เนี่ย
เออเนี่ย
เมื่อคืนมันมานึกว่ามันจะไม่มาแล้วนะอาจารย์
นี่ไง
แต่อาจารย์บอกมี50ด้วยใช่ป่ะ
ใช่ใช่ฮะเพราะฉะนั้นโซนแนวรับกรณีนี้นี่คือเรามองขึ้นนะกรณีนี้คือเรามองขึ้นนะนั้นโซนแนวรับเราจะวางที่โซน 61.8 กับ 30 กับ
50
38.2 เพราะ50
อ๋อเหรอ
มันแคบไป50มันแคบไป
ไม่เอา โอเค
เพราะฉะนั้นอ่ะโอเคดันขึ้นไปดันขึ้นไป นี่
โอเคแนวรับนะ
ปึ้ง แนวรับอยู่ตรงนี้
แนวรับ
คือเมื่อกี้มันมาพอดีเลยนะ <laughs> ก็มาแตะปั้งเนี่ย34เนี่ย
ได้
แล้วก็ดีดไปแล้วเกือบ2เหรียญแล้ว
กดแล้วปิดแล้วจาน
34
นี่คนนี้มือไว
สาม
ไม่ให้จำ
เดี๋ยวไปเล่นอี
เป็น
สี่
กไปเล่นอีกทีตอนทุ่ม
ฮะ
อ๋อ
ให้จำเป็น pattern เพราะนั้นแนวต้านโซนบนนะแนวต้านโซนบนของเป้าอะไรฮะเป้า bullish divergence ชุดนี้ก็มอง2 โซนนี้เนาะ45ถึง49แต่เดี๋ยวลองดูนะว่ามันมีจุด
อืม อืม
cluster อยู่ตรงไหนบ้างคือถ้าตรงนี้
อืม
ชุด bearish ตรงนี้มันมีการตบหลุดตรงนี้มัน confirm แล้วแสดงว่าเฮ้ยมันมีเป้าลงของเป้าของ
ใช่
bearish ถูกไหม
ถูก
เพราะนั้น กางเป้าตรงนี้ลงมา มองอะไรฮะมองตรง 161.8 161.8 อยู่ที่อะไร
161.8
1728 อันนั้นอ่ะวัดที่ 138.2 เพื่อจะมองให้มันเป็นM pattern ก็คือตรงนี้
แบบ
ปึ๊กเป็น M bullish อย่างนี้ปึ้งแล้วก็ดิดกลับขึ้นมาประมาณนี้
70
ก็อยู่ที่ประมาณสัก 1731.1 อ่ะตีว่า ตีประมาณนี้แล้วกัน
อืม
เนี่ย1731ถึง1734โซนเนี้ยจะเป็นโซนแนวรับ
อืม
โซนนี้จะเป็นโซนแนวรับ แล้วก็ถ้ากรณีที่อะไรฮะเขาเบรกตรงนี้ขึ้นไปได้ เบรกตรงนี้ขึ้นไปได้แสดงว่ามันมีการอะไรฮะฟอร์มหัวขาขึ้น
อืม
กลับขึ้นไปได้ อันนั้นลองประเมินว่าเฮ้ยถ้าราคาลงมาแถวๆสัก3 32เนาะสมมติว่าถ้าเขาลงมาแถวๆสัก32จุด
อืม
เป้าขึ้นของเขาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ตรงนี้32ตีว่าประมาณ34แล้วกันตรงนี้ไอ้3 35แล้วกันไอ้33ตรงนี้แล้วกันแนว 50% สมมติเนาะ
โอเค
นี่เท่ากับว่าอะไรฮะ เป้าขึ้นของเขาจะอยู่ที่2แนวเห็นไหม
อืม
ก็คือ
สูง
เซลแนวตรงนี้4950กับอะไรฮะกับ5455โดยประมาณ
โอ้
เพราะนั้น
แต่ต้องลงมาก่อนถูกปะ
ใช่ต้องลงมาก่อนย่อลงมาก่อนแล้วก็ค่อยเด้งแรงๆกลับขึ้นไป โซนแรกที่เขาจะต้องไปก็คือ45โซนถัดไปก็คือประมาณนี้49ถึง50แต่มองว่าถ้าเขาฟอร์มกรอบตรงนี้ได้ปึ๊กผมว่ามันไป50แต่ก็ต้องดูนะว่าไอการย่อลงมาตรงนี้เนี่ยเขาย่อถึงเท่าไหร่อันนี้พอดีวัดที่33สมมติถ้าเขาย่อไม่ถึง33เขาย่อมาแค่ประมาณ34ตรงนี้
เออ
34.3 ตรงเนี้ย
อืม
มันจะเห็นจุดคลัสเตอร์ของโซนราคาคือตรงไหนฮะ ประมาณ49
เก้า
ประมาณ 49
อืม
อาจารย์คะเราต้องรอ H1 oversold ไหมคะ
อาจจะลงมาทำ H1 oversold อาจจะลงมาทำ H1 oversold แต่ถ้าเขาไม่ทำ H1 oversold
มันก็ใกล้ แล้วนะ
ใกล้แล้วใช่ไหม H1 ใกล้แล้วใช่ไหม อาจจะนิ่งหน่องนิ่งหน่องสักชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยประมาณเนี้ยแล้วก็ไปเล่นกันจริงๆก็เอาตอนนู้นเลย ประมาณทุ่มกว่าๆเพราะนั้นแผนก็คือตามนี้เลยฮะ
อืม
เป้าขึ้นอยู่ตรงนี้49
อืม
49.2แล้วกันตรงนี้
อืม
อยู่ตรงนี้ 49.2 กับ 55.9 อ่ะแผนประมาณนี้ฮะ เป้าแรกตรงนี้นะเป้าแรกส่วนบนอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นแผนวันนี้คือย่อแผนวันนี้คือย่อ buy แผนวันนี้คือย่อ buy
สบาย
แผนวันนี้คือย่อ
อืม
buy โดย ห้ามหลุดเท่าไหร่ฮะ
อืม
H1
อันนี้เหรอห้ามหลุด
นั่นแหละห้ามหลุด low วันนี้เลยห้ามหลุด low เมื่อวาน ห้ามหลุด low เมื่อวานก็คือห้ามหลุดตรงนี้227
อ๋อลง
something แคบนะ จุดซื้อจุด cut แล้วก็จุดซื้อจุดบล็อกแล้วก็จุดทำกำไรเนี่ย RR คุ้มเพราะอะไรฮะตรงนี้ range ของมันอยู่ที่ประมาณ3เหรียญ จุด stop ห่างจากจุดข้างล่างเนี่ย4เหรียญ แต่จุดที่ทำกำไรขึ้นข้างบนจากยอดข้างบนตรงนี้นะประมาณ 3-4 นะขึ้นไปข้างบนคือเท่าไหร่ฮะ15เหรียญ เห็นไหม RR คุ้ม15เหรียญชุดแรกชุดบนก็คือ21เหรียญเห็นไหมคุ้มนะ คุ้มนะ มองขึ้นมองขึ้นย่อเพื่อขึ้นต่อฮะมองย่อเพื่อขึ้นต่อก็คือย่อมาที่34ถึง31เพื่อขึ้นไปหา49กับ55โดยประมาณฮะ วันนี้อ่ะแผนประมาณนี้ใช้30นาทีควบคู่ไปด้วยเนาะ หรือถ้าจะมองtime frame สั้นหน่อยก็ดูที่ time frame อะไรฮะ15นาทีเห็นไหมพอ15นาทีมันกลายเป็นการอะไรฮะ เป็นการฟอร์มกรอบของ15นาที เนี่ย15นาทีฟอร์มกรอบได้ก็คือฟอร์มกรอบชุดนี้แล้วก็ฟอร์มกรอบชุดนี้ เนี่ยลองวัดเป้าชุดนี้ของ15นาทีขึ้นไปดูดิว่ามันไปบรรจบกันโซนบนตรงนั้นไหมดูนะ เห็นไหม261.8พอดีเลย เนี่ยประมาณ1749แล้วก็ชุดหลัง คือชุดนี้ เห็นไหมฮะเห็นไหมซัตเตอร์กันพอดีเลยเพราะฉะนั้นให้เป้ามันเอาแค่ตรงนี้ก่อนเอาแค่ตรงนี้แล้วกันถ้าใครเล่นคืนนี้เนาะมองที่1749แล้วกันฮะมองที่1749